ก็จะมาลองดูในส่วนของแอป Lucky 2048 นะครับ มาดูในส่วนของเกี่ยวกับตัวเกมก่อนนะครับ อันนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2564 นะครับ ดูไปก่อนนะ ตัวนี้ทดลองเปิดใช้งานนะ ตัวนี้มันมีหลายในส่วนของ Lucky 2048 นะ รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ 3 แอปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ละ แอปเนี่ยโลโก้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชื่อเกมเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้ามาในส่วนของตัวเกมละ ตัวนี้รู้สึกว่า เอามันให้เราคลิกใช่ไหม เราเลือกช่องพอคลิกลงได้เลย คลิกลงได้นะครับ ปึ๊บ มีอะไรบ้างคลิกมาปึ๊บอ๋อ ระหว่างก็ได้นะ อันนี้สะสม เป็นเงินบาทใช่ไหม สะสมไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวคลิกเข้าดูนะครับ ถ้าแลก 6,000 บาทนี่ก็คงจะไม่ใช่ละ โหแลก 6,000 9,000 อันนี้มันเวอร์ไปนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่อยู่ดีมาขึ้นมา 1,200 ถ้ามันเปิดเกมมาอย่างเงี้ยผม ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ว่าเราต้องดูอีกทีดีว่ามันเปิดตัวเกมมาจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้ามาแบบ 6,000 อย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ได้หรอก มันเวอร์เกินไปนะครับ ถ้าถอนทีละ30 บาทอะไรพวกนี้ยังพอลุ้นอยู่นะ ก็คือครึ่งไอ้1สตาร์ไอ้1ดอลลาร์หรือว่า2ดอลลาร์5ดอลลาร์เงี้ย มันจะตามระดับนะ มันจะมีให้แลก1ดอลลาร์2ดอลลาร์5ดอลลาร์ ผมว่าผมโอเคนะ คือเราไม่ต้องสะสมนานไง มันเล่นแป๊บๆ เราก็จะรู้ว่ามันโกงหรือไม่โกงนะครับ คลิกลงไปก่อน มีอะไรบ้างร้านเก็บเพชร มันก็จะมีในส่วนของ Amazon นะครับ แล้วก็ Google Play PlayStation นะครับ Xbox iTunes Steam นะครับ Steam Steam มันสามารถเอาเพชร 70 เพชร 70 เพชรเท่ากับ2สตางค์นะ เดี๋ยวดูกัน ถ้า โอ้โห 325,500 เพชรเท่ากับ100 ดอลลาร์นะครับ แปลว่า 3,200 กว่าเนี่ย ก็เท่ากับ1ดอลลาร์ 3,000 นิดๆนะครับ ก็จะเป็น1ดอลลาร์ เพชรเนี่ยจะหาง่ายไหมเนี่ย แต่ว่าไอ้ถอนเข้าตัวเนี้ย อะไรพร้อมเพย์นะครับ อันนี้ผมว่ามันคงไม่ได้แล้วล่ะ ดูในส่วนของวงล้อนิดนึงนะครับ วงล้อตัวนี้ไม่น่าเล่นละ ผมเห็นในส่วนของไทยเดลี่นะครับ เล่นแบบไม่ได้ของมามันเป็นส่วนลดนะ ศูนย์แลกรางวัล
ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร for you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในราชโยอยากให้เธอไว้ใจในราชโย ตอนนั้นเคยผิดพลั้งและอยากจะทำและอยากจะโชว์ว่าลูกผู้ชายคนนี้ไม่ได้จะมี ไม่เคยจะสนครับและไม่คิดจะทักไม่คิดจะโทรอาจจะมีผิดพลาดไปเพราะสิ่งที่ใจมันล่อมาเป็นธรรมชาติไปโปรดให้อภัยมันล่อตาเรื่องรักพี่ช้ำชองพี่ชอบคือสอนจนพ่อห้ามพี่อยากจะมีอะไรกับน้องแต่กลัวลูกซองของพ่อตาเฮ้ยพ่อรู้ดีในอกในใจไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากเห็นหน้าฉันรู้ดีว่าเธอมี ไปแม้โดนบล็อก5 ครั้งยอมเธอฉันยอมทุกอย่างแม้ว่าเส้นทางจะฉายเป็นภาพซ้ำจะขอเป็นแฟนอีกทีและในครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาดอยากได้อะไรฉันพร้อมจะจัดไม่สนประหยัดเพื่อเธอเพียงคนเดียวชีพนี้ให้เธอกำกับ ฟ้าที่ฉันและยังยืนหยัดที่คนเดียว ไหนเธอลองมา ฉันจะไม่ ฉันจะไม่มีใครจะทน you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในราชโย ฉันจะไม่ให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใครจะทน you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในราชโย คุยกันแบบละลาจากเช้ายันตีสอง ไปเดินไปเที่ยวด้วยกันก็ยังเป็นพี่น้องแต่ถ้านอนด้วยกันกูว่าเป็นพี่โล โง่ที่ทำงาน กันมาเป็นปีเหมือนพระอาทิตย์หัวใจมันคล้ายบอกรักเธอไปกันดีก่อนเธอจะ เวทมนต์แทบ เพียงโชคชะตาบวกกับเวลา